หกนาฬิกาหกนาทีกลับมารับชม NBT News ภาคเช้ากันต่อนะคะ ช่วงนี้มาติดตามความคืบหน้าคดี Forex-3D ค่ะ เมื่อวานนี้คุณฟิล์มรัฐภูมิ รัฐภูมิโตคงทรัพย์ เข้าให้ปากคำพนักงานสอบสวน DSI นะคะ แต่ว่ามาในฐานะพยาน เพราะว่ามีเส้นทางการเงินว่ามีการโอนเงินเข้าบัญชีของคุณฟิล์มเนี่ย
ครับ อืม ครับ
หกล้านบาท
อืม
จากผู้บริหารของ Forex-3D นะคะ
ครับ
ใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมงนะสำหรับการให้ปากคำเนี่ยนะคะ ก่อนที่คุณฟิล์มจะออกมาเปิดใจว่าไม่กังวลกับคดีเพราะมั่นใจในหลักฐาน แล้วคุณฟิล์มก็ย้ำด้วยนะคะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้รู้จักกับอดีต ซี อี โอ Forex-3D แล้วเงินจำนวน หก ล้านที่ได้รับโอนมาก็แค่ทำธุรกิจเกมส์ให้เท่านั้นค่ะ โดยคุณรัฐภูมิโตคงทรัพย์หรือว่าคุณฟิล์มพร้อมทีมกฎหมายก็เข้าให้ปากคำในฐานะพยานครั้งที่หนึ่งเกี่ยวกับความผิดฐานฟอกเงินและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องในคดีฉ้อโกงแชร์ Forex-3D นะคะ เนื่องจากว่าพนักงานสอบสวนพบหลักฐานเส้นทางการเงินจากนายอภิรักษ์โกธิอดีตผู้บริหารแล้วก็เป็นผู้ต้องหารายสำคัญ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรับโทษจำคุกในเรือนจำและบริษัทมีดีเพย์จำกัดเป็นบริษัทลูกเครือข่ายของ Forex-3D นะคะ ที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีของคุณฟิล์มรัฐภูมิ เป็นเหตุให้ DSI ต้องออกหมายเรียกเป็นพยาน ให้เข้าชี้แจงถึงการทำธุรกรรมทางการเงินดังกล่าว หลังให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนคุณฟิล์มก็ออกมาพูดคุยกับสื่อมวลชนค่ะ
ข้อมูลต่างๆที่เรามี แล้วก็รวมข้อมูลทุกอย่างที่ครบถ้วนที่สุด
บอกว่า
นะครับ เพื่อที่เอามา
มาในวันนี้เนี่ยมาในฐานะพยานนะ ซึ่งก็ได้นำหลักฐานทั้งหมดที่มี ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการเงิน
คือตัวเองผมมั่นใจอยู่แล้ว แล้วผมก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าผมมั่นใจ
เอกสารสัญญาจ้างงานเอามามอบให้กับเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่รู้เบื้องหลังของนายอภิรักษ์ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนด้วย
ในความยุติธรรมของระบบ แล้วก็ ก็มั่นใจในตัวเองด้วยว่า เราเนี่ยมีเส้นทางทุกอย่างเอกสารทุกอย่างสัญญาการซื้อขาย
ด้านพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผู้อำนวยการกองคดีการเงิน
การจ้างงาน
เอ่อก็เป็นที่มาจากที่ได้มีหนังสือเชิญมาให้ถ้อยคำนะครับในฐานะพยานเพราะว่า
นอกระบบบอกว่า จะนำข้อมูลที่ได้ไปสืบหาเบาะแสผู้ที่อยู่เบื้องหลังของนายอภิรักษ์
เอ่อทางการสอบสวนเนี่ยมันมีเส้นทางการเงินบางเส้นนะครับที่ไป
ส่วนการชี้แจงเงินจำนวน หก ล้านบาท จะเป็นเงินที่ทำธุรกิจ
เกี่ยวข้องกับทางคุณฟิล์มแล้วก็ขอ
ร่วมกับนายอภิรักษ์ตามที่นายรัฐภูมิกล่าวอ้างหรือไม่ต้องรอการตรวจสอบก่อน นอกจากนี้นายรัฐภูมิยังให้ข้อมูลที่พนักงานสอบสวนรวบรวมไม่ถึงมามอบให้ด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีค่ะ ไปฟังการให้สัมภาษณ์ของทั้งคุณฟิล์มแล้วก็พนักงานสอบสวนคดีนี้กันนะคะ